สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายหนิงสิพาซุปแตง อันนี้ ถั่วที่คั่วแล้ว เฮาโขลกใส่พี่น้อง มันละเอียดยาก โขลกลงไปเลย เอาจนว่ามันละเอียดดีพุ้นละ ถั่วคั่วเองพี่น้องจ๋า โขลกไปเรื่อยๆ มันคั่วใหม่ๆ มันก็มีกลิ่นหอมพี่น้อง ถ้าซื้อนำตลาดก็มีอยู่ บักแตงที่นำตลาด หรือว่านำบ้านเฮาล่ะเนาะ ปลูกเองหรือว่าซื้อ หอมห่วยๆ พี่น้องจ๋า อันนี้ยายหนิงให้เบิ่ง หอมกระเทียมพริก คั่วแล้วแล้ว เรียบร้อย ตำรวมกันบัดนี้ โขลกไป หอมกลิ่นถั่วดิน ถั่วลิสง ใส่งาก็ได้เด้อจ้ะ ใส่งาก็ได้ อันนี้พี่น้องจ๋า หกหน่วยเด้นี่ เฮาปอกเปลือก สับสับสับ บีบน้ำออก พี่น้องจ๋า ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวช้อนคน ช้อนมาคน ได้ที่ ชูรสด้วยนี่ มักน้อยมักหลายก็แล้วแต่พี่น้องจ้ะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาร้า ใส่ลงไปจ้ะ น้ำปลา ชิมรสชาติพี่น้อง มันแซ่บ ทีนี้เราก็ใส่หอม หอม ที่เราล้างไว้แล้ว นี่จ้ะ หั่นใส่เลย แบบง่ายๆ คนให้มันเข้ากันบัดนี้ เรียบร้อยเด้อบัดทีนี้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายหนิงตักให้เบิ่งชัดๆ นี่จ้ะ เรียบร้อยพี่น้องจ๋า กินข้าวจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พ้อหน้ากินคือเก่าแล้วแล้ว ซุปแตงใส่ถั่วลิสง อันนี้สิเป็นแกงส้ม นี่กระเฉด นี่มะเขือ โอ้ย เว้ายากให้ นับเข้ามา
มีจานพร้อม
หัวสด
สวัสดีครับ เกษตร เกษตรอำเภอ เกษตรจังหวัด
วิธีเฮ็ดก็บ่ยากพี่น้อง เบิ่งได้ ข้าวหอมกระเทียมพริก มีงาข้าวคั่ว งาขั่วถั่วดิน หมากแตงครับ ปอกเปลือกล้างสับ ขนาดบีบน้ำออกเด้เนี่ย มาเด้อจ้ะพี่น้อง
ปอกกินยากเลยผักกระเฉดนี่
ซับๆ มันก่อน ร้อนเปลือก
มือนะคุยรถ
เข้าใจด้วย เอามาห้องให้ มันพี่น้องจ้ะ
ใส่งาพร้อม
ถั่วดิน ข้าวกล้วยฮ้อนๆ <coughs> กินข้าวจอบแต่สิสะไอ เฮ็ดบาปกันโพดเนาะ
เนาะ
ไอ แกงส้ม
ปลา อืมอืม
ออกแบบนี้เขาบ่ยาก
ก็คุยบ่ได้วะ
ก็เอาซ้อนอาจารย์มาให้เด้อจ้ะ
อืม
ของตรวจเข้าไป
เนาะอืม
ยานเฮียกับจานห้อง
อืม มันหมดตัวดิน
ตัวดินเอามาแตะบ้าน
อืม
ใส่อันหน่อไม้ก็ได้เด้อเนาะ ซุปใส่หน่อไม้
อืมสองคำกับสองคำ
แหกปากแหกคางน้องเอ้ย จักหน้อยนี่กินข้าวร่วมวงกับไผบ่ได้ดอกยายหนิง
ว่ะอะไรวะ
เป็นแบบผู้ดีบ่ได้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำขาย <coughs> ผ้ามัดหัว ใส่หมวกอย่างดีพุ่นละ
อืม เปียก หยัง
ปากมันก็เป็นขาวๆ แตงกวาแตงตำเฮานี่ล่ะ <coughs> กับอีหยังที่มันอยู่ข้างในยังไงอะ
อืม
แตงกวานี่ล่ะ ผู้เฒ่าบ้านเขาเอิ้นแตงล้านแตงสร้าง
อืม จริง
มันน้ำซุปก็แซ่บ แตงจริงบ้านเขาเป็นแม่นแตงไทย แตงกวานี่ล่ะ
กินบ่ปากบ่เว้าพุ่นเด้กิน
หืม
<laughs> เอาแหน่
มันก็ตอนป่าแล้ว
อืม
หาผักเด้พี่น้อง
ผักบ่มีหรอก
แซ่บ อยากกระยำงานจังยัง ต้องนึ่งเปื่อยๆ
เกลือจ้ะ
เป็นหลายแล้ว มันเป็นหลาย จอสินอินคอนเสิร์ต สองเท่า
ปลา ปลาลั่นลีปลาแล่นลีลั่นลี
น้ำ
ไปไป อิ่มมาแล้ว
มันก็ไปก่อนวะ สองสามคำก่อน ข้าวก็ฮ้อนบัดนี้ ก็ละเครื่องโล คำหนึ่งเย็นๆ เนาะ มันเย็นบ่ กินน้ำจนเบิดตู้แล้วเมื่อคืนผู้ลางคน
บ่เย็นแล้ว มันน่ะเที่ยงไปท่านไหนแรงอะ เที่ยงอยู่
สิซอกกินน้ำบ่มีขวดเย็นพี่น้องจ้ะ ขี้เมากินหมด เฮ็ดได้เด้อพี่น้องครับ
แซ่บบ่ แซ่บ
บ่ยาก ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ลาพี่ลาน้องจ้า สวัสดีค่ะ